เปาเปาไล่ไก่แล้วมิ่งไล่ไก่แล้วนี่ มิ่งบอกว่า โอ้ย
นี่ขนาดเรียกว่าอายแล้วว่ามัน
ไอ
ไอ้ไอ้เขินเขิน
เขิน
เขิน
เขินเลยว่ามันหนาแล่นวะ
เขินเนี่ย
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ดูมิ่งค่ะ มิ่งมิ่งจะขี่ซาเล้งไปส่งแม่โมนะคะ เอ้าคือถอยมาหรอบัดทีนี้
ไอ้ไอ้ไอ้
แม่ไปกับแม่เขียว เดี๋ยวเราไปกับแม่เขียวแล้ว
จอบก่อนจอบเงี้ยก่อน
แม่เขียวผมไปนะแม่เขียว
เนี่ยไหนพี่ส้มครับ
แม่เขียวนั่น
ไม่วิ่งครับไม่วิ่ง
ไปไปแล้วแล้ว
นี่คืออาการอิ่มนะครับวิ่งไม่ทันแน่นอน
ดูดูดูไปแล้วไปแล้วไปไป
เอาไปเฉยเลยเว้ย ไปเฉยเลยเว้ย
ไปส่งแม่เขียว
มาผมน้ำ
แม่เขียวผมไปน้ำแม่เขียว
มาผมน้ำครับ
แม่เขียวผมไปน้ำแน่ รอผมด้วยเอา บ่ไปบ่ไป
ไปแล้ว ไป
ไปแล้วบ่ไปบ่ไปนะ
ไปแล้ว
อิ่มครับไม่วัน
ยัง
จุกนะอะไรมาท่านนะจุกจุก
เอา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 
ดมกินดมกิน
เนี่ยจุก
เดี๋ยวกินแม่โม่โอ้แม่โม่กลับแล้วมิ่ง
ดมกิน เมียน ดมกินดมกิน
แม่โมกลับแล้วหนุนแม่โมไปถึงปากทางแล้วหนุน แม่โมไปถึงปากทางแล้วหนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสีแดงไป
เอาตีมิ่งสีแลนตามบ่
เมียน เดี๋ยวไม่มมาไหม มาพี่ มา ไปหาเมีย
มานี่ดูนี่ดูนี่ดู
ลบเด้อพ่ออ้วนลบเด้อลบผมเด้อ ไปใส่ละทางนั่นน่ะ
เดี๋ยวหาพี่กันนะมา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  มาวิ่งมา
ผุ่นไปเหยียบกล้วยแล้ว
ไม่ขายของเลยเนี่ยเพราะว่า
ไปไป มิ่งบอกอยากไปเล่นกับพี่พี่ มิ่งอยากไปเล่นกับพี่ๆนะคะ ดูพี่ๆนะคะมิ่งบอกว่าพี่ๆน่ารักดี พี่ๆน่ารักดี
พุ่นไปเล่นกี่ต้มนั่นเมียพุ่น
ดู มาดูพี่ๆนะมีพี่ๆไหนบ้าง
ไป เล่นกี่ต้ม
อ๋อภาพมัว
ดูค่ะ
ไม่วันลองลองกดที่
โอ้โหพี่บุญคอง มิ่งอยากมาเล่นกับพี่บุญคอง
ใกล้เข้ามาแล้วครับนี่ก็อยู่ที่
อ่ะคุณตาอาบน้ำให้แล้วเดี๋ยวมิ่งจะสปาโคลนเอง
อำเภอ ถูกกี่ใบแล้วเอาไปบ้าน สามสิบล้านครับทำไมไม่ ทำไมไม่เป็นพ่อค้า ทางดี โอ้คุณเดียวเจ้าคนนี้เลย
วิ่งเคลือบช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะเนี่ย ช็อกโกแลตชิ้นนี้คือโตใหญ่แท้นี่จังได้สิกินหมดนี่ฮึ แซ่บบ่นี่ ช็อกโกแลตนี่แซ่บบ่ เออไปแล้วไปแล้ว เดินไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
วีโว่คันใหม่ อ๋อพอดีว่าเราเราเราส่งคืนบริษัท
ไก่ไก่หนีเด้อไก่ไก่หนีเด้อไก่ไล่ไก่แล้ว <laughs>
ตั้งนานแล้วครับ
โอ้ยเป่าเป่าไล่ไก่แล้วมิ่งไล่ไก่แล้วนี่
เฮ้ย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 
มิ่งบอกว่า
เฮ้ย
มิ่งบอกว่าอย่ามายุ่งกับบวกผม
บ่
เออเมื่อกี้ไก่ย่างมาทางนี้แล้วมิ่งมิ่งแล่นไล่มิ่ง
บ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณ
อย่ามายุ่งกับที่ของผมนะเจ้าไก่ใช่ไหมมิ่ง ดูค่ะ <laughs> หลุมอย่างใหญ่เลยมิ่งเอ้ยมิ่ง
พุทพุทธะ พุทธะ
ไปเลี้ยงปลาใช่ไหม
ไว้เลี้ยงปลาแล้วก็ไว้เล่นน้ำด้วย
บู๊คุณแม่เล่นดินแล้ว ไงง่องเลย
ไงดิ โอ้โหดูดูดูทางเป็นไรคึกใช่ไหมใช่ไหมคุณไหมใช่ไหม
ใคร ไหน
สาวปีใหม่ไหม
ใครนะ พี่ปีใหม่เหรอ
แมนคุณน่ะอู้หู
โอ้โห
อู้
ทำไมพี่ปีใหม่คึกจังเลยพี่ปีใหม่กับพี่ดาวป่ะนะ
อู้ คือแห้งคือแห้งอู้ แมน
อู้พี่ปีใหม่อย่างคึกเลยนะคะนี่
อู้อู้ โอ้คึกมากดาวก็นอนครับ อู้
ดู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 
อู้อยู่ปะเนาะอยู่ปะเนาะ อู้ อู้อู้
มิ่งเห็นพี่ปีใหม่ไหมมิ่ง
อู้อู้
พี่ปีใหม่อย่างคึกเลย
ไป โอ้สั่งแดงมึง ปลาเราให้กินมากินแล้วอิ่ม
<laughs> อิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้ว
ไปกินนมลองข้อกันมาเถอะ
<laughs>
ลองข้อกัน
แก้แค้นครับ แค้นครับเดี๋ยวเอานมแม่ลองข้อกัน
คุณแม่ไม่ไม่ไม่อิ่มบ่ คุณแม่คือกินได้หลายเถอะวะโอ้เอาอีกแน่เพิ่นวะ พอแล้วมันดิ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ท้อง ท้องใหญ่แล้ว โอ้
เสียงดูดนมไหม
ดูดังหัวไปเลยจบจบจบพุ่นนะ
พุ่น
อย่าไปกัดนมเมียเด้อ แม่ดึงหูเด้
<laughs>
สงสัยบางทีเวลาดูดนมแล้วน้ำนมไหลไม่ทันอย่างนี้ไหมมิ่งดูดแรงเกินไหม
อ
เนี่ย
ืม
ท้อแห้งหิวจบจบจบจริงๆ
ดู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 
โอ้ โอ้ คือแห้ง
นั่น
เห็น
โอ้ยน้ำอีหยัง
ไหน
ใต้ตานี่ไหมมีบ่
น้ำลาย น้ำลายสั่ง มาระวังระวังดำดิ มาพี่พี่
เดี๋ยวก่อนดูก่อนได้ไหม
พ่อเปาไม่กอดมิ่งอ่ะ
มามานี่ก่อนมานี่ก่อน มามามา
เสียงไก่ครับผมได้ยินเสียงไก่ครับ มาเร็ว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 ตามพ่อเปามาเร็วมิ่งแล้ว มาแล้ว
นี่แล้วเปาอยากนอนแล้ว
เออ เออยิ้มแห้งเลย
เจ้าว่าต้องเรียนไทยอยากนอนแล้วเจ้าไรก็นอนดี
ยิ้มแห้ง ยิ้มแห้งครับ
โอ้ย
ตกบ่ ฮะ
Oh no! เสือนอน
แข้งขาหักเลยแข้งขาทุบไปเปาเลยนี่
เสือนอนนี่เอาตัวตาขี้ดิน
โอ้ยเสือร้อนลิหลีน้องไซมิง
ตัวแตกอีก ลุกเออ ตดข้าหลุมเลยปะนี่เสือนอนวะเมื่อกี้
เสือนอน
โว้ย
ดูดู
ลุกว่าไหวเลยวะ โอ้ เสือนอนแห้ง
วิ่งเล่นตลกให้เบิ่ง
บอกว่าทำทาเสีย
แมนวิ่งเล่นตลกให้เบิ่ง
อู้ เสือนอนเสือนอน อู้
ท่านเสือเนี่ย
อู้
นี่มันหนาเลยวะอายแล้ววะมัน
ไอ
ไอ
ยังเนี่ย
ไอเขินเขิน
เขิน
อายแล้ววะอาย
เขิน
เขินเลยว่ามันหนาเล่นวะ
เขินเนี่ย อยากไอไปหาเมียเลยวะนี่
เออ
เขินได้วะ
มีคนเห็นมาเนาะเพิ่นมา
เขินได้ตัว
เออ
มีคนเห็นมาเนาะ
เออมีคนเห็นผมมาเนาะเมื่อกี้เนาะมิ่ง
อืม แม่น เขินเขิน
เฮ้ยผมเขินเด้
ไปเดี๋ยวพามิ่งไปนอนก่อนเบิ่งแล้วคือสิบ่ไหวดอก <laughs> ไป
เสือนอนนะเนาะมิ่งเสือนอนนะ
ไป คือนอนแล้วบ่ไหวแล้ว ไป
ยิ้ม
ไป
ยิ้มไปเขาบ่ ไม่ไปหรอกอยู่ไปเลยอยู่อยู่อาบน้ำ
ไปห้อง
ไปนอนไปนอนแล้ว แล้วไปนอนแล้วแล้วแล้ว แล้วก็ตะลุดลงอีกด้วยนั่นมิ่ง แนมเห็นตัวสร้างมาเหนียว
โอ้ยเบิ่งสิเอาเสีย
แดงไปหมดเลยนี่แดงไปแดงแดงเหมือนกับดินโอ้ยดินเลยนี่
ไปไหมไปไหมรีบไปไป ไป
แม่เมื่อกี้อันผมตกหลุมมีคนเห็นบ่ครับแม่
ไปไป ไป
ไปนอนไปนอนเลยแล้วไปนอนไป
ไปไป เบิ่งเวลาที่พาไปนอนยางเลย
เออ แต่พ่อสิพาไปนอนเหรอพันยางเล่นได้ป่ะนี่เป็นพันยางเที่ยวพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วจะไปไหนมิ่ง
เออทำทา
เดินอย่างเร็วเลยนะคะนี่ ไปแล้วไปแล้วไปใส่ เอาบักยางแล้วเลยเอาจะไปไหนนั่น
ไปเลย
เอาเออพุ่นน่ะ
นี่
อุ้ยมิ่งต้องใส่มิ่งได้กินตำบักหุ่งแน่เลยนี่ ตำทั่ว เออมิ่งทั้งใส่มิ่งได้กินตำทั่วมิ่งอยากกินตำทั่วมานี่ ดูอาหารนะคะ อาหาร พี่เดียว ครับได้อะไรกิน
พี่ดิวลูกใครอ่ะ
พี่ดิวลูกพ่ออ้วนกับแม่เย็นครับ
เออ
ถ้าบอกว่าลูกพ่อเปาคงไม่เชื่อเพราะว่าแต่หุ่นอย่างนี้หุ่นพ่ออ้วนแน่นอน
โอ
คงไม่ใช่หุ่นพ่อเปาหร้อกมั้ง
อาหารตำถั่ว
เดี๋ยวตักเข่าให้
ไข่เจียวไข่ดาวนะคะป่นดักแด้นะคะเนี่ย
อะไรผลดักแด้
เอากับป่นดักแด้ไง
อันนี้ของอีป๋ากรเลย
ดูดูพ่อเปาไปส่งมิ่งนอนแล้ว ส่งลูกชายเข้านอน ลูกชายตัวป่วน
เอา ก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยว